โอเคครับสวัสดีคนดูนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเกรียนคนใน FiveM นะครับเซิร์ฟ BOXING นะครับ ผมจะปลอมตัวเป็นผู้หญิงแล้วก็เสียงผู้หญิงไปเกรียนคนครับ เดี๋ยวดูว่าจะฮาแค่ไหนนะครับ ขออภัยคนดูด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีคำหยาบเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ขออภัยคนดูด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบยังไงคลิปต่อไปก็จะทำแบบนี้อีกครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินเข้าไปอ่ะ ให้มันถามเลยอะไรนะ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปก่อน ดูแล้วมันจะถามเปล่า
ฮัลโหลครับ
นั่นแน
ต่อยไหมครับ
่
คือคะ
มาครับมาครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปต่อยกับมันนะ ผมก็ต่อยไม่ค่อยเก่งหรอกนะ อันนี้ที่ผมพูดนี่คือผมไม่ได้กดตัวเองนะ มันก็จะไม่ได้ยินนะ
อันนี้คือฮูดแก๊งไหมอะ
อ๋อใช่เหรอคะเออไม่พอดีแล้วก็แต่งไปค่ะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าค่ะ
ใช่ไหมครับ นี่อ๋อนี่เพิ่งเข้ามาเหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยค่ะเพิ่งเข้ามา เมื่อสักพักค่ะเพิ่งเข้ามา
อืม
เนียนจัดเนียนจัดเนียนจัด
เพิ่งสักพัก ใครแนะนำมาที่เนี่ย
ใครแนะนำมา
ก็มีเพื่อนค่ะเพื่อนแนะนำมาค่ะ ก็เพื่อนบอกว่าเป็น boxing แบบฝึกต่อยฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลย
เฮ้ย
<laughs> ตอนแรกก็เนียน
นี่แน่
เฮ้ยมันไล่ผมมาคนดูมันเป็นจะแทงผมปะเนี่ย เดี๋ยวผมหนีก่อน เดี๋ยวผมก็จะคุยไปเรื่อยๆจนจบคลิปอะเอาง่ายๆผมก็จะแบบเนียนเอ้ยเนี่ยมันวิ่งมาแล้ว เดี๋ยวผมไปจัดการคนนี้ก่อนนะมันชอบยิง ล่วง อ่ะเฮ้ยมันยังไม่ตาย เขาเรียก
คุณแพรวพราวเฮ้ย
อ้าว
เด็กเป็ด
ป๊าป๊าอุ้มหน่อย
ทำไมคะเป็นเด็กอ่ะ
ปะฮะ นี่ไง
ป๊าอุ้มหน่อย
<laughs> เอ้ยกูก็ด่าเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้โคตรได้
ป๊าอุ้มหน่อยครับ
ทำไมเธอเป็นเด็กอ่ะ
เด็กเด็กน่ารักไหมครับ
น่ารักชะมุดเลยอ่ะ
นี่กูก็พูดเป็นงั้นแหละแต่จริงมันก็ไม่น่ารักที่อะไรหรอกไอ้แค่เนี้ย
เอานี่ปกติชอบสีเขียวเหรอครับ
ค่ะเขาว่าไงนะคะ
ปกตินี่ชอบสีเขียวเหรอครับหรือว่าไง
ชอบสี
ชอบคุณ
ฮะ
อื้อหือ
คุณว่าไงนะเมื่อกี้
เสือกจริงๆ ดูดิ ยุ่งทุกประเด็นอะ <laughs> เอ๊ะแบบขัดทุกประเด็น เดี๋ยวผมวิ่งไปหาเขาอ่ะ เดี๋ยวเขาคุย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเก็บปืนก่อนเฮ้ยเฮ้ยเด็กเขาไม่เล่นปืนเฮ้ย เก็บปืนกันเก็บปืนกัน เออโอเค
เด็กเล่นปืนไม่ดีนะ
อ๋อคนที่ไม่เป็นแล้วเขาช้ำแล้วไงคนเนี้ย
ช่ำชองครับช่ำชอง
ชีส
<laughs> เดี๋ยวผมก็เดินวนอย่างเงี้ย
คุณไม่นี่ก่อนดีแป๊บนึง
เขาจะคุยอะไรสักอย่างอ่ะ
ปกตินี่คุณชอบสีเขียวใช่ไหม
นั่นแน่มีการถาม
ไม่ค่ะ อันนี้ก็แต่งไปงั้นค่ะ แต่ว่าก็ว่าจะเปลี่ยนสีผมอยู่ค่ะ
เปลี่ยนเป็นสีอะไรอ่ะ
สีชมพู สีแดง สีขาวประมาณนี้ค่ะ
อืม
ชอบคุณ
ไม่ เฮ้ยยิงทำไมอ่ะ
คุณอยู่นิ่งๆดี คุณอยู่นิ่งๆดีคุณจะวิ่งไปไหนอ่ะ
สกัดดาวรุ่งครับ
นี่คุณจะไปนอนยัง
ยังค่ะ เพิ่งเข้ามาเมื่อสักพักเองค่ะ ก็ว่าจะเล่นอีกสักพักหนึ่งแล้วก็นอนค่ะ
ตอบ
สักพักหนึ่งคือตอนไหนตอนเช้า
ไม่ ก็อีกสักชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ย
โห
เล่นอีกชั่วโมงนึงแล้วก็
เฮ้ยเก็บปืนก่อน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 
แม่งเอ้ยเจอแต่วัยรุ่นใจร้อน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไหมล่ะ
นอน ถ้าถือปืนยิงนะ
ได้นะได้นะแค่นั้นแหละ
ผมหมั่นไส้มันว่ะนั่นเดี๋ยวผมก็เดี๋ยววิ่งวงนั้นนะผมคิดนะผมว่าผมจะไปต่อยมันทีนึง ผมไม่รู้นะว่ามันจะพูดยังไงเนี่ยแต่ผมจะไปต่อยมันทีนึง
เรามีเงินอยู่400,000อะ เงินใช้อะไรได้มั่งอะ
Reloading Reloading
พูดเก่ง
โห เขาพร้อมอ่ะแค่นั้นแหละ
พูดเก่งเชียวนะ
Reloading Reloading
เงินนี่ไงเอาไป ครับเอ้ย
เราอยากอุ้มเด็กอะ
เอาไปทำอะไรไม่ได้ครับ
เราขออุ้มได้ไหม
เอาไปทำอะไรไม่ได้เลย
ลองถามเขาดู
เราอยากอุ้มเด็กอะ เนี่ยอยากอุ้มตัวเนี่ย
ขอ ลองขอเขาดู
ได้ไหม
แป๊บนึงนะครับบ้านไฟไหม้แป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs>
<laughs> อะไรนะอะไรไฟไหม้อ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บนะครับแป๊บนึงครับ
บ้านเขาไฟไหม้เขาบอก รอแป๊บนึง
ฮะ จริงเหรอไฟไหม้ยังไงอ่ะ
รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอไปนอนรอสัก2-3 ชั่วโมง
ผมขอต่อยสักทีหนึ่งนะไม่ไหวละนี่
เอ้า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยเฮียมันจะยิงผม
ล่วง ล่วงเอ้ย
อ่ะงง
ผิดพลาดเทคนิค
งงทำไมยิงไม่โดน
ล่วงเฮ้ย
งง
หลบ
เฮ้ย
ล่วงเฮ้ยหลบ
งง ว่าทำไมยิงไม่โดน
ล่วงเฮ้ย
งง
เฮ้ย
งงเป็นไก่ตาแตก
เฮ้ยเฮ้ยล่วง ไปเลย
งงไปงงกันใหญ่
ถอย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  ล่วงอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ยิงไม่ออก ขาลำกล้องขาลำกล้องเอามาเอามา
เป็นเด็กเป็นเล็กเล่นปืนนะ เด็กดื้อต้องโดนอะไรรู้ไหม
โดนอะไร ฮะ
อยากรู้ใช่ไหมเราขออุ้มหน่อยแหละ
ไม่เอาอ่ะ
แต่เราทำให้ดูไง
โดนฆ่า โดนฆ่า เราจะไปฆ่าใช่ไหม
มึงต้องถามอีกเหรอเนี่ยกูก็จะฆ่ามึงตั้งแต่ตอนนี้แหละ
ก็จะเอาไปปะแปะ
<laughs> แบบแหมไอ้เหี้ยพูดผิด <laughs> อายเลย
เอาไปไหนนะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เหี้ยโคตรอายอ่ะ
เวอร์
เอาไปทำอะไรนี่
เดี๋ยวผมไปตอบไม่ถูกแล้วเนี่ยเอาไงเนี่ยเหี้ยโคตรอายเมื่อกี้อายจัดอายจริง ตอนนี้ก็
เฮ้ยปล่อยทำไมอุ้มหน่อย
แกล้งเหม่อไปก่อนให้มันถามแล้วก็ตอบเอาง่ายๆแก้เขิน
อย่าปล่อยเฮ้ยเดี๋ยวเขาอุ้ม เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย ไป
จากที่ชอบพูดปากดีต้องเจออย่างนี้แหละ
ลงไม่ได้ ช่วยด้วย
นี่ไม่มีใครช่วยหรอก นี่
ช่วยด้วย
แล้วหัวก็แกล้งไปเรื่อยๆอะ นี่ เอ้ยมันยิงเลย เอ้ยมันยิงโดนอ่ะ เออผมจะโดนว่ะทุกคนโอ้ยโดนแล้ว
จะเอาไปไหนเนี่ย
เฮ้ยมันลงอ่ะผมซวย อย่างเงี้ย <laughs> ผมโดนยิงแน่วันเนี้ย เอ้ยนั่น
โอ้ยยิงทำไมอะ
โอ้ยมันยิงไม่พักเลยเว้ย ผมวิ่งเข้าหาตัวยากเลยมันใช้ปืนอ่ะ เนี่ยโจ๊กอ่ะโจ๊ก <laughs> โอ้โหเนี่ยมันฟันผมละ <laughs> ผมตาย แค่เล่นเหลือศูนย์
ตายเลย
เป็นไรดิ
คุณไปล็อบบี้อ่ะคนไม่เยอะอยู่นะถ้าไปล็อบบี้อ่ะ
เอ้ยทุกคนดูหน้ามันดิหน้าเด็กอ่ะเหมือนซาลาเปาอ่ะ
เราลองไปล็อบบี้ดูดิ
<laughs> ดูหน้าเด็กไอ้ผมขำอ่ะ
เฮ้ย
นั่นไงเนี่ยทีนึง เฮ้ยมันจะเล่นผมไหมน่ะ อุ้ยผมจะตาย จะตาย แค่นี้ผมก็แกล้งตายไป นี่ เอ้ยผมตายจริง
อ้าย ตายเลย
เอ้า ตายแล้วเหรอ
นั่นแน่เสียง BOXING ก็มา งานนี้เอาไงเสียง BOXING ก็มาแล้วอะ เดี๋ยวผมเล่นปากฉลามกลับมาสักหน่อย ก็แบบรู้ว่าใครโหดกว่ากันเอาง่ายๆ โอ้โห บอกมันก็เก่ง <laughs> เอ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยขำว่ะ มาทุกคนมาใหม่มาใหม่
นี่ไงดื้อใช่ไหม
ให้
ทำได้ไงอ่ะเมื่อกี้
ก็เราเก่งไงเราเก่
เออทุกคนมันตาแดงก่ำแล้วนั่นนั่นดิโอ้โหมันไล่แทงผมแล้วโอ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยมันตาแดงก่ำแล้ว โอ้โห เนี่ยเขาก็เก่งแล้วน่ะ
เอ้าตายแล้วอ๋อ เฮ้ย
ง <laughs>
เด็กเชี่ย
ผมอยากกระทืบเด็กอ่ะ เว้ยผิดกดผิดกดผิด ว่าผมลืมไปมันใช้ปากฉลามมันแทงไม่โดนอ่ะมันตัวเล็กไงมันต้องเป็นไม้แล้วก็บูทลมใช่ปากฉลามมันแทงไม่ได้
ไอเด็กเป็ด
นี่ไงเทปมันหน่อยโหเขามันวาไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมเล่นมากเขาสักหน่อยนะ เนี่ย
คุณเล่นไม้ไหม อยากเล่นไม้อะ
ได้ ได้ครับ <coughs> อ๋อฟุกนะครับเมื่อกี้
แล้ว แล้วทำไมคุณต้องแอคอ่ะ
อ๋อไม่ได้แองครับ เจ็บคอไงเมื่อกี้เอ้า
นั่นแน่มีเจ็บคงเจ็บคอ เจ็บคอก็มา จังหวะนี้เอาไง แต่ผมเล่นมากับเขานะผมก็ไม่ค่อยเก่งมาหรอก โห โห ไม่ขี้เลยอะ เขาเล่นเก่งนะเนี่ย โอ้โห โดนขี้เขาเล่นเก่งเขาเล่นเก่งจริง
เล่นเล่นหัวแข็งเป็นด้วยเหรอ
กูก็จะตอแหลไป
หึ
เดี๋ยวผมก็จะบอกว่าเล่นไม่เป็นนะ
เล่นเป็นด้วยเหรอ
เล่นไม่เป็นค่ะอันนี้แล้วก็เราก็กดมั่ว
ขี้โม้ละไม่เชื่อ
อันนี้รู้ทัน รู้ทันเว้ย เขาเล่นเก่งอ่ะผมก็ไม่เล่นไม่สู้ไม่ไหวเลย เนี่ยผมตีไม่ขี้เลยเนี่ยเขาตีขี้ขี้ตลอด สู้ยากคนเนี้ยเก่ง มาเดี๋ยวลองอีกตาหนึ่ง ผมก็ไม่ค่อยเก่งมาเท่าไหร่ แล้วแต่จังหวะนะผมไม่ค่อยได้ฝึกมาด้วย เนี่ย <laughs> เก่งเกินไปละ ขี้เอาขี้เอาอ่ะเลย มาอีกตาหนึ่ง โชว์ไปเนี่ยโชว์ให้คน กำลังจะพูดเลยว่าโชว์ให้คนดูดู โดนขี้ซะงั้น มาเดี๋ยวผมเล่นต่อ โอ้ ไม่ไหวจริงๆเขาเก่งอ่ะ เนี่ยสู้ไม่ได้อ่ะ
เล่นมีดไหม
ขอเขาบอกเล่นมีดไหมแป๊บนึงนะ
เล่นไหมเล่นมีดไหม
เดี๋ยวผมก็จะเล่นมีดกับเขาอ่ะเนี่ย คนที่เขาเก่งนะน่ะ มีดเขาก็เก่งอยู่นะ ตัวขาผมแข็งเมื่อกี้แคบตัวไม่ได้ อ๋อทีบิก โดนอีโม เอาง่ายผมไม่ได้อ้างนะคือ ถ้าผมเล่นตัวผู้หญิงคือเราต้องแบบไอ้นี่ไงก็ต้องเล่นอ่อนๆไปหน่อยถ้าเราเล่นเก่งเกินไปมันก็จะดูแปลกๆไงก็ผู้หญิงก็เล่นแบบไม่จะแบบเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ หยอกนะครับหยอกนะครับคนเดียวผมแต่ผมไม่เก่งเองอะเอาตรงๆเนี่ย นะผมก็นะผม <laughs> สู้เขาไม่ได้ ไม่อีโมแหละ ผมจะตายแล้วน่ะ ผมจะตายเลือดผมเหลือศูนย์แล้วน่ะ ปั๊มยา แต่ผมกดปั๊มยาไม่ได้มันต้องรอนะ ผมกดรัวๆแล้วกดไม่ได้นะมันไม่ปั๊มให้ ไม่ปั๊มยาให้ผม ได้แล้ว มันต้องรอแบบมีดีเลย์สักอย่างกดรัวๆไม่ได้ ไม่อีโมอ่ะ ยากอยู่อ่ะ อีโมยาก ไอเด็กนั่นมาอีกแล้ว เนี่ยเขาก็เก่งนะเชิงเขาได้เลยนะ ไอ้นั่นมาซวยมันชอบยิงด้วยเลย ยิงไม่หยุดไอ้นี่มาแล้วมันชอบเล่นปืนไง นั่นไงโดนอีโม
เฮ้ยเด็กเปรตเอ้าเอ้า
ตัวมันเล็กอะมันตียากดูดิ ตัวมันเป็นเด็กอะ เฮ้ยไอชุดดำนี่โอ้โห ตีผมอยู่นั่นอะ นี่ไงตีผมไง นี่ผมจัดการให้ โดนเคะน่ะเขาเล่นไม้เก่งนะน่ะ เก่งจริง <laughs> ไอเด็กนอนเลย ไม้เดียวนอน เนี่ยผมก็ชี้ไป โอ้ยโอ้โห
อย่าดื้อนะอย่าดื้อ อย่าดื้อ
<laughs> เนี่ยผมดูนะว่าอ๋อไอ้แพ้เด็ก แพ้แต่เด็กมันตียากนะตัวมันเล็กอ่ะมันตีไม่ค่อยโดน มันต้องบูทลมถ้าที่ผมนะที่ผมเล่นต้องบูทลมถ้าตีตรงๆมันไม่โดน ผมต่อยมันก่อน เอาจริงหมัดนี่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นแหละ ที่ผมเก่งก็ที่ผมเล่นได้ก็พวก
ไปนึงมันเหมือนไปนึง
ปากฉลามมีดอะไรอย่างเงี้ย
จะไปยังอ่ะ
มันถามว่าจะไปยัง
ดีไหม
แอคซะหน่อยยืนแบบยืนแอคหน่อยไม่ยังไม่อยากตอบมัน มันจะชวนเล่นเมดมั้งนั่นอ่ะ แต่ผมเล่นเมดน่ะแต่ผมเล่นเมดกับมันก่อน อ้าวมันจะเล่นปะเนี่ย นี่ไง เขาเหม่อคนดูเขาเหม่อ เขาเหม่อ <laughs> ผมก็กดหาท่าไปเรื่อยน่ะ ไม่มีอะไรทำ <laughs> คลิปนี้เอาตรงๆนะ ฮาสุดแหละ <laughs> ที่ผมทำนะโคตรฮา ขำหลายรอบมากเลย นี่ โอเค ชูนิ้ว เอ้ย อีเวนี่ <laughs> เฮ้ยโหท่าอะไรวะเนี่ยใน
คุณ
เอ้ยเขาถามนะแป๊บนึงนะ
โหล
ครับว่าไงครับ
จะไปยัง
จะไปแล้วครับ
ฮะ
ขอบคุณนะครับที่เล่นด้วย แล้วก็
เชียบ
เราจะไป
เดี๋ยวผมก็จะไปแล้วนะคุณดู นี่แต่ผมอันนี้ <laughs> แกล้งให้มันวิ่งมาก่อนแต่ผมยังไม่ไปหรอกเนี่ยผมเขาไปต่อยมา 2-3 ที
เราจะไปแล้วนะ
หืม
เราจะไปแล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่
เอาดี เอาดีจะไปแล้วเหรอ
นี่ผมไม่ตอบมันนะ
เอ้า
ผมก็แกล้งต่อยไปแหละเดี๋ยวผมจะไปละ โอ้ยอ่าฮะ เอ้ยมันต่อยผม <laughs> ไอ้ โห ผมขอต่อยมา 2-3 ทีผมไปละ <laughs> ไปละจ้า อยู่ไม่ได้ไปละครับ โอเคครับคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมก็อาจจะทำอ่ะแต่ต้องดูยอดวิวด้วยถ้ายอดวิวเยอะคนกดไลค์เยอะก็อาจจะมาทำอีกนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ผมไปละ สวัสดีครับ